ค่ะก็ใบปอนะคะรับบทเป็นอิงขวัญค่ะในภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อนะคะ อิงขวัญก็เป็นเด็กนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนพินิคุณค่ะ ก็คือเป็นเด็กนักเรียนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็สำหรับตัวละครอิงขวัญเนี่ยหลังจากที่ ด้วยความที่เขาเป็นเด็กใหม่ค่ะ แน่นอนว่าเขาก็จะได้รับการรับน้องนะคะ เป็นธรรมดาจากเอมนะคะ ที่เป็นหัวหน้านักเรียน แต่ว่าหลังจากที่อิงขวัญเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆ ก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆนะคะ เกิดขึ้นในโรงเรียนอย่างเช่นแบบว่าอุ๊ยหนูบอกไม่ได้ค่ะ ต้องไปรอดูนะคะ <laughs> ซึ่งมันก็เลยทำให้อิงขวัญเนี่ยค่ะเขาเริ่มสงสัยในตัวเองว่าจริง ๆ แล้วตัวเองคือความแปลกๆนั้นหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ทุกคนก็ต้องไปติดตามนะคะ ปกติใบปอเป็นคนกลัวผีไหมเหรอคะก็ คือหนูไม่เคยเจอค่ะ แต่ว่าหนูกลัวแน่นอนค่ะ สำหรับใบปอรู้สึกว่ามันเข้มข้นเข้มข้นขึ้นค่ะ ด้วยตัวละครอิงขวัญเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมี layer แล้วก็มิติค่อนข้างเยอะ มีเรื่องของอารมณ์ความซับซ้อนในตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับใบปอค่ะ ก็รู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่ง character ที่ท้าทายมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับแม่ซื้อนะคะใบปอรู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ เอาเรื่องเล่า folklore ของประเทศไทยนะคะ มาตีความใหม่ แล้วก็เป็นการตีความในแบบหนัง horror ซึ่งใบปอรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ใหม่ในอุตสาหกรรมตอนนี้ แล้วก็ มันจะได้ทุกคนจะได้รับความรู้สึกที่หลากหลายแน่นอนค่ะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของความน่ากลัวความสยองความขนหัวลุก แต่ว่ามันจะมีเรื่องของประเด็นทางสังคมต่างๆ อย่างเช่นเรื่องแบบชนชั้นทางสังคมการเอาตัวรอดของมนุษย์ก็ใบปอรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างมนุษย์มากค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ ก็จะ stream แล้วนะคะทาง Prime Video วันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ทั่วโลกค่ะ อยากเล่นนี่ค่ะ จริง ๆ ก็แบบว่าด้วยความที่เราก็เพิ่งI just start อะค่ะ ก็เลยแบบว่าอยาก ลองทุกอย่างเลยค่ะ